ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Riding on Sunday นะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมครับไปเยี่ยมชมบรรยากาศการทำฝายชะลอน้ำครับ กับ แก๊ง Enduro นะครับวันนี้แก๊ง Enduro มาบจันทร์ร่วมกับ SCG นะครับไปทำฝายชะลอน้ำที่เขายายดานะครับ เหมือนที่เราเห็นในโฆษณาทีวี บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมซ้อนท้ายผมไปชมกันครับ
เป็นงานมงคลนะ
นี่ก็มีน้องๆครับมาร่วมกันสร้างฝายนี้นะครับกำลังลงทะเบียนกันอยู่นะครับ
ไม่ได้ชื่อนี้นะสัตว์จะเป็นสายสิญจน์นะ นี่เขาบอกผู้ใหญ่เข้มแข็งชุมชนแข็งขันนะครับ
ครับเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับมายืนถือลูกโป่ง
เป็นโครงการที่ดีมากเลยครับผม
ครับ1 2 1 2 3
แถวสองนะครับจะมี พี่ไก่กับพี่พรนะครับที่ว่านำอยู่นะครับแถวสองสองแถวนะครับสองแถวแถวสองนะครับ เอาเลยครับปล่อยตัวได้นะครับไปเรื่อยๆนะครับพี่เราขี่กันสวยงามเป็นขบวนคาราวานครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ แถวสองครับเอาพี่ต่อเลยครับ
การมาเริ่มจนนะ
ต่อ
นะครับตอนนี้นะฮะเราเดินมาเรื่อยๆตอนนี้เป็นสมบัติภาพบรรยากาศที่ว่าพี่น้องเราร่วมแรงร่วมใจนะครับ ทุกท่านหันมาส่งยิ้มแล้วยกนิ้วโป้งกันหน่อยครับ แต่ก่อนนี้ยก้ดูในมือถือหินอยู่เปล่าถ้าปล่อยลงไปจะทับขาตัวเองนะครับ
เย
นี่เรามาเข้ากล้องกันหน่อยครับ พอเราทำฝายกันเสร็จในวันนี้นะครับเราจะนอน
สถาปนิกมาเอง
โอ้โหสุดยอดสวยงามมากครับ จุดที่สองเป็นไงครับขอเสียงจุดที่สองหน่อยครับ โอเคไหมครับ
โยนลงมา
ฮะ
มันอยู่ในนี้เต็มหมดเลย
อะไรสิ
ไม้ตรงนู้นเคลียร์ไปเลยเว้ยตรงนี้เราไล่ไปข้างล่างเลยนะ ไอ้ข้างบนไม่มีนะ ยอดแย่งนะ นี่ไอเดียนะไอเดีย แย่งเปลี่ยนมือผมปะเนี่ย เนี่ยอยู่นานแน่
ครับตอนนี้เราก็สร้างฝายกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมพักเที่ยงนะครับ ดูจำนวนผู้มาร่วมงานเรานะครับก็เยอะ กำลังเดินดอยเดินกลับไปนะครับ ก็ ครับ เป็นไงครับบรรยากาศการสร้างฝาย สมบุกสมบันน่าดูนะครับก็จะเดินเข้าไปได้ นักบิดแต่ละคนนี่ก็ใส่รองเท้า บูทเดินลุยป่านะครับ ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ ไว้เดี๋ยว อาทิตย์หน้ามีอะไรใหม่มาให้ดูเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับ
ตอนนี้ฟังเพลงคอ
ตอนนี้ก็ออกมาจากเขาแล้วนะครับ
กับ
จากที่ทำฝายกันนะครับ
ทานข้าวอร่อยๆไปพลางๆก่อนนะครับ
นี้เราก็มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งครับ
เพราะว่า
เพื่อที่จะรับประทานอาหารนะครับ
สำหรับท่านยังไม่ได้รอแป๊บเดียวแม่ครัวกำลังชุลมุนวุ่นเกกำลังทำอยู่เลยนะครับ
แล้วก็ รับทานอาหารกันอย่างอร่อยนะครับท่าทางจะ
และสำหรับท่านที่รอที่หลังแม่ครัวอร่อยแน่นอนเพราะเดี๋ยวผมจะวางไมค์ไปช่วยทำ
หิวกันมากนะครับออกแรงกันเยอะ
รับรองว่ามีของอร่อยแน่นอน
อร่อยไหมครับพี่
เพราะผมก็หิว
โอ้โห
ตอนนี้ทยอยกันไปเริ่มหมดแล้วนะครับ หมดจริงไหมเนี่ยไม่หมดเล่นๆ อ้าวสบายแล้ว
ทางค่อนข้างจะชันครับ ก็ มีคันใดคันหนึ่งติดมันก็ติดกันเป็น traffic jam นะครับ ต้องแรงดีคนก็ต้องแรงดีด้วย นี่บริเวณจุดพักนะครับ จุดพักที่2
จอด อ๋อจะมาเคลียร์ค่านกหวีดกัน